เอวาดีใจลมแรงเหรอโอ้ยวา ดีใจเหรอลูกลมแรง โอ้ยหนาว แน่แน่โอ้ยได้ออกมาวิ่งหน้าบ้านนอกบ้าน โอ้ ยวา ลมแรงมากเลยโอ้ ดีใจ <laughs> อ้าฮะ โอ้ลมแรงลมแรงเอ้าโอ้วิ่งเข้าเอ้ย มาหาพ่อเร็วกลับบ้านดีกว่า เร็ว กลับบ้านได้แล้วหนาว ทำไรอ่ะเก็บดอกไม้เหรอ โอ้โห นี่ดอกไม้นี่ เอาดอกไม้ไปให้ย่าไปนี่นี่นี่ เด็ดไปเลยเนี่ยดอกดอกนี้เต็มต้นเลยเนี่ย นี่ดอกไม้ไปให้ย่านะแพ้เกสรหรือเปล่าไม่แพ้ ไปไปมา ลมแรงไป โอ้ยต้นไม้เต็ม ถนนบ้านเราเลยนะเนี่ยต้นไม้เพียบเลยนะ ไปเดินมาเลย โอ้ลมแรง ไป กลับบ้าน มาเร็วกุ๊ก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  กุ๊ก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  ลืมไก่เลย กุ๊ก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  โอ้ย ลมแรงไปวะ มองอะไรวะ ฮะมองอะไร ไม่มีอะไร โอ้ ไปทางนี้เร็ว กลับบ้านเราได้แล้ว เร็ว พังแล้วดอกไม้พังหมดแล้วไปกลับบ้านมา นี่เดินไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้โห วิ่งใหญ่วิ่งใหญ่เออเออ โหโอ้โห วิ่งไม่เหนื่อยเลยวิ่งไม่เหนื่อยเลย นี่ลมแรงนะเอวา เย็นสบาย อ่าวิ่งมาวิ่งไปเออ ไปเร็ว ไปพ่อไปแล้วกินขนมดีกว่า ทางหินฝุ่นเยอะเนี่ยเดี๋ยวพ่อมีตังค์เดี๋ยวพ่อลาดยางให้นะ ถูกหวยก่อน เออวิ่งวิ่งจะได้ไม่หนาว โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โหวิ่งใหญ่เลยเออเฮอ อ้าว ลงรถรถหาย นี่แม่รถยนต์ไปไม่ได้มอไซค์ไป ดูอะไรดีวะบ้านเรามีอะไรบ้างเนี่ย แปลงผัก ไฮโดนะ แปลงนี้ ไม่ได้ปลูกนานแล้วโอ้โหต้นไม้ขึ้นเลย ไปไหววะ แม่บอกให้เติมลมยางมอไซค์ด้วยนะ ไปเอามอไซค์มาเติมลมไปเร็ว ไป ไปช่วยพ่อหน่อยมา มาไปเอารถแม่มาก่อนไป มางี้เร็ว